รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะครับบอกเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับอยู่กับรถระดับ luxury car อีกแล้วนะครับเสียดายนะครับวันนี้บอกก่อนเลยนะครับออกตัวเลยนะครับว่าไม่มีคนขับให้ต้องขับเองนะครับไม่รอช้านะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Bmw นะครับ 523ia นะครับปี 2002 นะครับ E39 นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับบอกเลยนะครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับขับทางไกลยาวๆนะครับบอกเลยนั่งสบายมากๆสภาพมันพร้อมใช้แค่ไหนนะครับเรามาดูกันเลยครับผม ไม่รอช้านะครับท่านผู้ชมเรามาดูสภาพภายนอกกันเลยนะครับกับเจ้า Bmw Series 5 คันนี้นะครับ Minor Change แล้วนะครับดูไฟนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับแต่จะจัดอย่างนี้นะครับดูสีซะก่อนนะครับเงาฉ่ำสดสวยนะครับรถพร้อมใช้นะครับดูทรงรถนะครับดูคมสันรถให้ดีนะครับเอามือลูบเช่นเคยกิ๊บไปนะครับ สวยขนาดนี้นะครับขับเองก็ได้นะครับเป็นผู้โดยสารก็ได้นะครับขับไปไหนไม่ต้องอายใครนะครับหรูดูดีมีระดับนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับท่านผู้ชมขึ้นชื่อลงท้ายด้วยว่า IA นะครับออปชั่นตัวท็อปแน่นอนนะครับสภาพนี้นะครับคัดสรรมาแล้วนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับการันตีสภาพโดยทางร้าน Mega Moto ของเรานะครับส่วนเรื่องขนส่งแน่นอนครับยืนยันการันตีสบายใจได้นะครับเอาไปแล้วโอนไม่ได้เปลี่ยนชื่อไม่ได้นะครับเข้าขนส่งแล้วไม่ผ่านนะครับทางร้านยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผมซื้อขายกับทางร้าน Mega Moto สบายใจได้แน่นอน มาดูด้านบั้นท้ายกันต่อนะครับท่านผู้ชมนี่ครับสัญลักษณ์จุดเด่นๆนะครับของตัว Minor Change แล้วนะครับ ดูไฟท้ายนะครับจะเป็นเส้นๆแล้วนะฮะ เอาละครับเห็นอะไรนี่ไหมครับสติกเกอร์สัญลักษณ์นี้นะครับบอกเลยครับว่าคันนี้ผ่านการจูนจากพี่เมามาแล้วนะครับพี่เมาเอ็มจูเนอร์นะครับนั่นแปลว่าคันนี้สามารถเติม E20 ได้แน่นอนนะครับทั้งแรงทั้งประหยัดนะครับนี่กล้องมองหลังก็มีให้ติดตั้งมาพร้อมแล้วนะภายในมันเป็นยังไงเรามาดูกัน โอ้โหโล่งๆสะอาดตานะครับแต่พอมองลึกๆนะครับมีเครื่องเสียงให้ด้วยชุดหนึ่งเอาสิ มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส M52 นะครับตัวนี้นะครับเป็น Double Valve Nose แล้วนะครับ6สูบนะครับเครื่องทนๆเหนียวๆนะครับขับทางไกลได้เลยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับยืนยันการันตีครับผม ก่อนจะดูภายในนะครับแน่นอนครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูนะครับเป็นไงครับภายในสีเบจนะครับตัดด้วยทีมลายไม้นะครับดูหรูหรานะครับขออนุญาตหรี่เสียงวิทยุก่อนนะฮะ เอาละครับผมจะ test ความสมบูรณ์ของระบบกระจกนะฮะ กระจกนะครับเป็นกระจก2ชั้นนะครับเห็นไหมครับ เอาขึ้นครับผม เอาลงครับ ต่อด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะ มาดูภายในกันเลยครับ เบาะนะครับโอ้โหเป็นไงครับสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับนอกจากนั้นนะครับระบบไฟฟ้าต้องสมบูรณ์นะครับดูเลยครับเดินหน้า ถอยหลัง ปรับตูดขึ้น พนักพิง หัวหมอน สมบูรณ์นะครับ มาต่อที่คอนโซลเลยครับดูครับ เป็นไงสมบูรณ์พอไหมมีแตกมีลอกมีหักไหมไม่มีนะครับคอนโซลลื่นๆเลยครับ ดูแผงแอร์ครับเป็นไงครับสมบูรณ์นะครับและนี่ครับจอ display นะครับจาก Kenwood นะฮะ อันนี้เปิดเสียงให้ฟังได้หน่อยมันเป็นข่าวดูได้นะครับดูครับลงมาต่อนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับและอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ครับดูครับตัวนี้มี Tiptronic แล้วนะครับเดี๋ยวตอนขับขี่ผมจะ test ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ ด้านคนขับก็เช่นกันครับดูแผงประตูซะให้เต็มตานะครับเป็นไงครับไม่ว่าจะแผงแอร์นะครับทีมลายไม้นะครับสมบูรณ์นะครับไม่เชื่อนะครับลอง test ระบบกระจกไฟฟ้าดูสิ
ลงครับ
กระจกสองชั้นนะครับดูซะดูซะ
ขึ้นครับ
เอาลงอีกที
ลงครับ
ต่อด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับผม จุดที่นั่งบ่อยที่สุดนะครับ แน่นอนครับที่นั่งคนขับนะฮะดูซะก่อนนะครับ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับเอาละครับ test ระบบไฟฟ้าหน่อยเดินหน้า ถอยหลัง เอาตูดขึ้นลงเอียงอึดอึดเงี้ยเรียกไม่ถูก หัวหมอน ลื่นๆนะครับ ท่านผู้ชมครับมาถึงพวงมาลัยนะครับ แน่นอนครับ ปรับไฟฟ้าแล้วยังมีระบบ Welcome Seat นะครับ พี่เบนซ์รบกวนดับรถให้ผมหน่อยครับ เป็นไง ทีนี้สตาร์ทครับผม ปรับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะยืดออกนะครับ หดเข้านะครับ ขึ้นนะครับ แล้วก็ลงนะครับ ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะฮะ เอาละครับ มาดูคอนโซลเรือนไมล์นะครับ รถคันนี้นะครับวิ่งมา 178,507 กิโลนะครับ ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับ ไม่มีการกอไมล์นะครับ ลื่นๆแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ ด้านบนเป็นยังไง เรามาดูระบบไฟแต่งหน้าหน่อยสิ โอเคนะ ด้านที่นั่งผู้โดยสารนะครับ ดูเลยครับ เป็นไงครับ ภายในแบบนี้แผงประตูแบบนี้นะฮะ ดูแลสบายตาอย่างยิ่งนะครับ เอากระจกลง เป็นไงกระจกสองชั้นเห็นแล้วนะ เอาขึ้นนะครับ ขอดูม่านหน่อยสิ เป็นไงเก๊ะดูเป็นไงไม่มีแตกนะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นไงจากกล้องเห็นไหม ม่านครบ เก๊ะครบ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับดูไฟมุมเสานะครับ ติดหมดนะฮะ นั่งสบายนะครับ เบาะหนังนิ่มๆอย่างนี้ ที่วางแขนอยู่ครบนะครับ เรื่องความเย็นไม่ต้องพูดถึงนะครับ กับตู้แอร์แยกด้านหลังนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับกับออปชั่น IA นะครับ ตัวท็อปนะครับ โชว์ม่านหลังไฟฟ้าหน่อยครับ เอาลงด้วย สมบูรณ์แบบนี้พอใจไหมครับ ลองขับจริงนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรครับ วันนี้น้องอุ้มไม่อยู่นะครับ ผมนายบอสคนเดิมนี่แหละครับ จะขับให้ท่านผู้ชมได้ดูเองนะครับ บอกเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมันนะครับ คันนี้นะครับจูน E20 มาแล้วนะครับ จากพี่เมาเอ็มจูนเนอร์นะครับ ทั้งแรงและประหยัดนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับ เอาล่ะมันจะวิ่งกันขนาดไหนเดี๋ยวผมจะลองดูเลยแล้วกัน
เสียงได้หรือเปล่า
เสียงได้นะ ไหนลอง test ระบบ Tiptronic ซิ
ตัวนี้
เดี๋ยวนะลงก่อนหนึ่งลงหนึ่งสุดนะ
ขึ้นหน้าจอ
นี่หนึ่งสองสาม สี่ ห้าโอเคนะครับสมบูรณ์นะครับระบบ Tiptronic นะครับ อยากเป็นคนนั่งจังเลย ข้างหลังมืดไหมถ้าข้างหลังมืดนะครับเอาม่านลงเองนะม่านข้างนะครับ
บ้านเหรอ ไหนอะ
ก็ดึงขึ้นอย่างนี้สิระบบออโต้มือ
อ๋อม่านข้าง
ม่านข้าง ทำงานให้คุ้มหน่อยโอ้เป็นตากล้องก็ต้องวันนี้อยู่กันสองคนก็ตามนี้แหละ
เอามาหลังขึ้นหน่อย
ได้ ขับรถไปด้วยดูไปด้วยแป๊บนึง
โอเค
ปกตินะครับจะสั่งคนขับอย่างเดียวนะครับเข้าใจความรู้สึกของน้องอุ้มแล้วแหละ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ครับเพื่ออรรถรสในการขับขี่หรือนั่งรถคันนี้นะครับดูครับ display จาก Kenwood นะครับข้างหลังนะครับมีเครื่องเสียงจัดให้แล้วชุดหนึ่งด้วยนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนคันนี้นะครับ ได้ตัว Minor Change นะโหเครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์ขนาดนี้ก็นี่ test ระบบเบรกเลยไม่ต้องพูดถึงเยอะ มาถึงก็ได้โชว์เลยนะฮะ
ภายในสวยมากครับผมบอกเลยสีเบจอันนี้นะฮะเป็นเบจเข้มๆหน่อย
ดูหรูหรา
หรูเลยอ่ะ
ชอบไหมอ่ะพี่ก็ชอบไหมอ่ะสีเนี้ย
ชอบ
มันไม่อ่อนเกินไปใช่ไหม ดู
เลขไม่อาจขยับนิดนึงนะครับอันนี้
เอาไปทำอะไรครับ
ขอขับกินข้าวแถวนี้แหละ
kick down ไปเลย
เอ้ยเบาเบาเบา
โอ้โหเป็นไงเสียงมันได้เสียงมันได้นะครับ ระบบ kick down ใช้ได้นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ test ให้ดูแล้วนะฮะ โอ้โหปรับกระจกไฟฟ้าปรับไว้นะครับเมื่อกี้ปรับไว้ไม่ถนัดขอปรับแป๊บหนึ่ง นี่กระจกไฟฟ้าทำงานปกตินะครับดูครับดู ข้างนี้โอเคชินแล้ว เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับความหรูหราระดับนี้นะครับ ระดับซีรีส์5นะครับ Luxury Car นะครับ รถสวยพร้อมใช้แน่นอนนะครับ อย่าคิดว่าแพงนะครับ ฟังราคาให้ดีนะครับ ตามสไตล์ร้าน Mega Moto ของเราอยู่แล้วนะครับ วันนี้ทางร้าน Mega Moto นะครับขออนุญาตเปิดราคาที่ 259,000 บาทเท่านั้นนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ 59,000 บาทนะครับ ถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับติดตามทางหน้าเพจก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ